โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปเร่งด่วนนะทำมาให้เพื่อนๆดูกัน ก็วันนี้เป็นวันที่การ์ดใหม่เข้านะ แล้วก็เราสามารถข้อดีของ อ่า แพ็คนี้เนาะเราสามารถเลือกการ์ดทองที่เราจะได้ การ์ดทองที่เราจะได้คือมันจะได้จากการการันตีนะ หรือว่าเวลาทองขึ้นอะไรก็ตามที่ขึ้นในเนี้ยจะเป็นการ์ดใบนี้เท่านั้น คือดีมากๆสำหรับใครที่จะปั้นการ์ดทองใบไหนอยู่ ก็ทุ่มกุญแจที่ ที่แพ็คนี้ได้เลยเนาะคือดีนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ยังจะคงเป็นสุ่มนะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะได้จากการันตีหรือทองจะขึ้นก็คือจะขึ้นเป็นการ์ดที่เราเลือก โอเค วันนี้จะมารีวิวการ์ดใหม่แบบฉบับรวดเร็ว แล้วก็เช่นเคยนะ เราก็จะเอามาเข้ากับ deck summon ของเรา Newt Scamander ต้องเฉิดฉาย เออ อ่ะ เรามาดู สอง ใบที่เราเอาเข้ามานะ ที่จะทำเป็นคลิปแรกนะครับ เป็น Mooncalf กับน้องอบิเกลนะครับ ความสามารถ อ่ะ เรามาดูความสามารถกันก่อน เจ้าน้อง Mooncalf เนี่ย คือเขาเนี่ยมีค่าไล่สี่นะ เวลาเราอัญเชิญมาเนี่ย เราจะน้องเขาจะมาเต้นรอบตัวเรา แล้วเราก็จะขยับไม่ได้เลย ใช้การ์ดอะไรก็ไม่ได้ ระหว่างที่เขาเต้น เราต้องรอเขาเต้นจนวงกลมๆเนี่ยมันครบเสร็จหมด พอครบเสร็จปุ๊บเนี่ย การ์ดอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น summon ที่ค่าไล่สี่จะลดจะลดลงหนึ่งค่าไล่นะทุกคนประมาณนี้ แล้วต่อไปพอเราใช้ครั้งต่อไป
マタゴスパイダー。
มันดียังไง ใน deck เราไม่มีสี่เลยนี่ อ่า แต่ครั้งต่อไปน้องเขาเหลือสามแล้วนี่ ใช่ไหมเพื่อนๆ พอเราใช้น้องเขาอีกทีเนี่ย พวกการ์ดค่าไล่สามทั้งหลายของเราเนี่ย มันก็จะลดเหลือสอง ประเด็นมันดีอยู่ตรงนี้ เออ ข้อดีมันอยู่ตรงนี้ แล้วเรายิ่งใช้มันก็จะยิ่งลดไปเรื่อยๆ จนน้องเขาหายไปเลยนะ ก็ได้ทดลองกับตีกับคุณหมูเซิร์กมาสักพักนะ แล้วก็คิดว่าลงแรงกันเลยดีกว่า ไปทดสอบกันเลย ไม่ใช้จริงมันจะไปรู้ได้ยังไง ไปลุย กดตาแรกนะ ก็เจอกับเฮอร์ไมโอนี่เลย ตึงๆ ก็ไม่รู้แหละจะเป็นยังไง แต่ว่าคิดว่าทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะ แต่ก็เกือบแตกอยู่ เพราะว่าห้าวนะ <laughs> ยังไม่ทันซ้อมดีเลย แต่ว่าอยากเล่น เออ อยากไปทดลองดู แล้วมาถึงกดตาแรกปุ๊บ โอ้โห หมื่นสามตึงๆ สิบเอ็ด win streak อ๋อลืมพูดความสามารถของน้องอบิเกลไปนะครับ ตัว companion อบิเกลเนี่ยที่เราเอามาเป็นตัวที่สามเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเอามาพลิกเกมได้ในกรณีที่สูสีเลือดสูสีกัน เพราะว่าน้องเขาสามารถ กลายเป็นหมาป่าแล้วก็กระโจนเข้าหาผู้เล่นทำ damage ได้เลยโดยโดยตรงนะครับ ก็น่าสนใจตรงนี้ อ่ะ มาดูกัน มาถึงเราก็เปิดนิเฟอร์ล่อความสนใจไว้ อ่าเขาไม่เคลียร์ดีนะ เป็นแกนนั้น เราก็ใจเย็นไว้ก่อน อ่า ปล่อยกรอบรับอพอกโนกับสายฟ้า แล้วก็เต้นปู เห็นไหมตอนที่เต้นปูเนี่ย กว่าจะเต้นเสร็จมานานเราก็เกือบเต็มแล้ว นี่คือเทคนิคนะ คือเราเต้นเพื่อรอปล่อย summon หลาย ๆ อัน เราไม่ได้เต้นแบบเล่น ๆ นะ เออ ทีนี้เราก็พยายามจะวนหาเนี่ย เจ้าน้อง มูนคราฟแล้วก็หาจังหวะนี้ชุลมุนอยู่ขอเต้นหน่อย เห็นไหมจังหวะที่เต้นมันจะล็อกการ์ดทุกอย่างเดินก็ไม่ได้ ลดไปแล้วหนึ่ง ตอนนี้มูนคราฟเราเหลือสามแล้ว ก็ใจเย็น พยายามเรียงการ์ดใหม่ แต่ระหว่างที่เรียงเนี่ยมันก็ช่างเจ็บซะเหลือเกิน <laughs> มันก็เลยต้องพยายามทำอะไรไปด้วยนะ เพราะว่า อ่ะเขาอัญเชิญป้ามาอีกนะนี่ข้อดีของการเก็บหมู่ชาร์จเอาไว้นะ ไม่ได้ใช้เล่นๆ ป้ายังไม่ตายนะ ก็เดี๋ยวจะต้องส่ง Monster Book พร้อมกับระเบิดไป อย่าส่งแต่ Monster Book อย่างเดียว อ่า เคลียร์ป้าได้แล้ว แต่มูนคราฟไม่ขึ้นมือ <laughs> เอาหาวิธีให้มูนคราฟขึ้นมือแล้วก็ใช้ทันที รู้สึกว่ารอบต่อๆไปรอบหลังๆ เหมือนจะนานขึ้นนะ โหลดนานขึ้น อ่า เรียบร้อยใช้สำเร็จ เรียบร้อย คาไล่สามเหลือสองของเรา ตึงๆ เตรียมเผด็จศึก ลุย let's go let's go spam อ่า บอมบ็อกมาแล้ว เหลือ เหลือสอง เอ๊ะทำไมมันได้ไม่หมดทุกตัววะ แล้วก็งงๆอยู่เหมือนกันนะ ก็ไม่เป็นไร ใช้ใช้ไปก่อน แล้วก็เป็นจังหวะของเรานะ โถมไม่หยุด โถมไม่หยุดหย่อน คาลายสอง ปูเต้นก็เหลือสอง ระเบิดเหลือสอง บายนิเฟอร์ต่อ สแปมอย่างเดียว ก็ปิดเกมไป เรียบร้อย สิบสาม win streak ของนาย ฉันขอแล้วกันนะ <laughs> นี่ขิงไปอีก เออ อ่ะ ก็เป็นตาแรกนะ เพื่อนๆใบแรกที่เราคิดว่าเอามาเล่นกับ
สองเป็น
deck summon ของเราได้ แต่ยังมีน่าสนใจอีกเยอะ คิดว่าเอามา mix ได้อีกเยอะ คือถ้ามีเวลามากกว่านี้เดี๋ยวจะกลับมารีวิว เดี๋ยว จะมาทำให้ครบทุกใบเลย แต่เบื้องต้นนะครับ น้องมูนคราฟนะ โดดเด่นมากๆ ก็ ที่เราได้มาแค่สองใบ เมื่อกี้ผมไปดูมาใหม่อีกทีนึงแล้ว คือเขาเนี่ยให้ได้มากสุดแค่สองใบนะ ก็คือถ้ามันมีเยอะกว่านั้นก็ก็ไม่ไม่ได้ เขาก็จะสุ่มสองใบนั้น หรือใครจะเอามา combo กับค่าไล่สี่ที่เป็น summon ก็จะเป็นน้องแมวเป็นกระเป๋าเนาะของนิ้วก็ work นะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะลองเอาไป adapt กับ deck แบบไหน เออ ก็น่าสนใจ แต่ว่าที่เราเอามาเป็นค่าไล่สามเนาะ เพราะว่ามันจากสามเป็นสองเนี่ย มันมีโอกาสที่จะสแปมได้ถี่ แต่สี่ลดลงมาเหลือสามมันก็ดีอีกแบบนึง เออ ดีมากๆเลยนะที่เกมมีการ์ดอะไรใหม่ๆเข้ามานะ ยังมีอะไรให้ทดลองอีกเยอะ ก็ใน rank ก็คงจะนัวกันน่าดูหลังจากนี้ แฮร์รี่เราน่าจะสนุก โอเค เพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวไปก่อน เจอกันครับ อ้อ แล้วอย่าอย่าลืม เราเอามาเล่นใน rank ได้เลยนะ นี่ไม่ใช่สุลต่านแต่อย่างใดนะ เกมเขาปรับมาให้เป็นเลเวลสิบแปด เล่นได้เลย ยังไม่ได้อัพเลยนะ <laughs> ไม่ใช่มาถึงแล้วเราเลเวลสิบแปดนะเพื่อนๆ เรายังไม่ได้อัพนะ โอเค ไว้เจอกันครับทุกคน see you.